ฟักทองเนื้อแน่นๆมันๆทำเมนูอะไรก็อร่อย วันนี้ก็เลยจะมาทำนี่ค่ะทุกคนเป็นหมูสับผัดใส่ใบกะเพราไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันแค่นิดหน่อยไม่ต้องเยอะมาก จากนั้นก็นำหมูที่เราสับละเอียดแล้วทุกคนแล้วก็มาผัดลงไปเลยค่ะ ผัดหมูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เปิดไฟไม่เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ขั้นตอนนี้ จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้น้ำที่อยู่ในหมูออกจนหมดนะคะ และเราก็จะได้หมูแห้ง พอเนื้อหมูเริ่มพอสุก เราผัดมาเรื่อยๆตอนนี้นะคะ ก็น้ำที่อยู่ในหมูก็เริ่มจะแห้งเยอะแล้ว เนื้อหมูก็กำลังสุกพอดีค่ะ ไม่สุกเยอะเอากำลังแค่พอสุกนะคะ จากนั้นเราก็นำฟักทองมาผัดลงไปรวมกันเลยค่ะ ผัดฟักทองกับหมูไปสักพักหนึ่งนะคะ ขั้นตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสักสิบนาทีทุกคน ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอฟักทองเริ่มจะสุกเล็กน้อยเหมือนกัน ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องใช้ฟักทองให้สุกเยอะนะคะ ต่อด้วยการนำพริกกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ กระเทียมพริกที่เราตำไว้นะคะ เป็นพริกกระเทียมที่เราตำไว้แบบหยาบๆ ไม่ต้องตำละเอียดมากนะคะ เพราะเวลาผัดเราจะได้ความหอมของพริกกับกระเทียม ใส่พริกกระเทียมลงไปหมดแล้วนะคะ ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ สังเกตเนื้อฟักทองนะคะ ผัดแค่ฟักทองพอสุก ผัดจนฟักทองเนื้อเริ่มพอสุกนะคะ การสุกของฟักทองนะคะ สังเกตที่ผิวของฟักทองนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาค่ะ เมนูผัดหมูกับฟักทองตัวนี้นะคะ ทุกคนถ้าได้ฟักทองมันๆมาผัดนะคะ มันจะอร่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าฟักทองมันนะคะ กินทั้งเหนียวทั้งหนึบทุกคนมันเข้ากันมาก แต่ไม่รู้ว่าเป็นเมนูของภาคไหนนะคะ ทุกคน หลังจากที่ฟักทองเริ่มสุกแล้วนะคะ ก็เติมน้ำเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปฟักทองสุกได้ที่แล้วค่ะ สุกแบบกลางๆนะคะ ไม่ได้สุกเยอะ เราก็มาเตรียมปรุงเลยค่ะ สิ่งที่ใช้ปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาล และก็น้ำปลานะคะ ตามมาด้วยนะคะ ซอสหอย ใช้ซอสหอยนะคะ รสชาติก็จะเข้มข้นขึ้น ใส่เครื่องปรุงเสร็จทุกอย่างแล้วก็ชิมรสด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ทุกคนชิมรสตามที่เราชอบเลยนะคะ ชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ก็ชิมตามที่เราต้องการเลยค่ะ เมนูนี้นานๆทำทานครั้งก็อร่อยดีนะคะ ได้ยิ่งได้ฟักทองมันๆยิ่งอร่อยค่ะ ทานแกงทุกวันก็เบื่อค่ะ ก็เลยลองผัดแบบนี้ดูก็อร่อยดีจ้า แล้วก็ต่อด้วยขั้นตอนสุดท้ายค่ะ นำใบโหระพามาใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่ใบโหระพานะคะ เราก็เปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็ผัดต่อให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้เมนูนะคะ หมูสับผัดฟักทองหน้าตาน่าทานแบบนี้นะคะ ยิ่งเป็นฟักทองมันๆทุกคนบอกเลยนะคะ ทานกับข้าวร้อนๆนี่นะคะ อร่อยมาก รสชาติจะได้ความเผ็ดหอมของพริกกระเทียมสับนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยค่ะ หอมใบโหระพา อันนี้หอมมากๆค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยก็ไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนนึกถึงข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่นะคะ ทุกคนอร่อยมาก แล้วใครอยากทำทานนะคะ เมนูนี้ก็ไปลองทำทานกันดูนะคะ วันไหนที่เบื่อแกงก็ลองทำทานกันดูค่ะ อร่อยจริงๆ